สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆครับที่อยากจะมาบอกต่อแล้วก็แนะนำกันด้วยสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหมองคล้ำนะครับอยากจะหาตัวช่วยในการปกปิดปกป้องแล้วก็บำรุงผิวได้เป็นอย่างดีขั้นตอนเดียวจบนะฮะเพราะบางคนเบื่อกับการที่จะต้องหาผลิตภัณฑ์หลายๆตัวครับไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนก็ดีหรือว่าบางทีอาจจะต้องไปทำงานนะฮะแล้วก็โหยเสียเวลาในการบำรุงผิวหน้านะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกทางออกที่ดีนี่เลยผมเจอแล้วนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจาก OSC Beauty White สำหรับตัวนี้ครับคือตัว CC Mate Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกนั่นเองนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นตัวครีมกันแดดหน้าเงาที่มีการปกป้องรังสี VA รังสี VB นะครับได้ถึง 50 เท่าเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยหลายคนถามเข้ามานะครับว่าเป็นตัวช่วยที่เหมาะสำหรับสภาพผิวประเภทไหนบ้างนะฮะจริงๆเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะครับหรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมใช้ได้หรือบางคนบอกว่าสีผิวล่ะสีผิวผิวสองสีผิวคล้ำผิวขาวนะฮะสามารถใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อสีของมันนะครับก็จะเป็นสีเบจนี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับก็จะเป็นเนื้อสีเบจแบบนี้นะครับตัวเนื้อครีมเนี่ยบางเบามากๆแล้วก็พอเวลาคุณทาไปแล้วเนี่ยมันไม่เขียวมันไม่เทาหรือว่ามันไม่ม่วงจะทำให้หน้าของคุณนั้นนะครับมีความสว่างกระจ่างใสด้วยนะฮะแล้วก็เป็นตัวบำรุงระหว่างวันด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวครีมกันแดดนะครับที่มีส่วนผสมนะฮะคัดเกรดพรีเมียมเลยนะครับและที่สำคัญคือว่าเป็นเนื้อซิลิโคนด้วยบางเบาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะนี่เลยผมแตะแค่นี้อันนี้ขนาด 15 กรัมราคาเพียงแค่ 590 บาทนะฮะใช้ได้นานมากเห็นไหมใช้ไม่ต้องเยอะเลยนะครับอันนี้ล้างหน้าเสร็จนะฮะคุณก็เกลี่ยบริเวณใบหน้า 5 จุดแบบนี้นะครับแล้วคุณก็ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคือทาไปปุ๊บเห็นไหมไม่ถึงนาทีนะครับมันก็จะเพิ่มเฉดนะครับสีผิวของคุณนะฮะ1ระดับเลยแล้วก็หน้าของคุณก็ไม่มันด้วยเพราะบางคนบอกว่าต้องไปเล่นกีฬานะครับหรือบางคนบอกว่าต้องไปทำกิจกรรมข้างนอกนะครับพอเวลาเจอแสงแดดหรือว่าเจอรังสีต่างๆแล้วนะครับมันจะเป็นเหงื่อที่แบบไหลและสีขาวหรือเปล่าตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันบางเบาแล้วก็สามารถปกปิดด้วยพวกริ้วรอยหรือว่าสิวต่างๆนะครับแล้วก็เนื้อครีมบางเบาด้วยนะฮะทาแป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีนะฮะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใบหน้าของคุณนะครับให้ดูสว่างกระจ่างใสด้วยนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะหาซื้อนะฮะก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะฮะตัวนี้ขนาด15 กรัมราคาเพียงแค่590 บาทนะฮะจาก OSC Beauty White ตัวนี้คือตัว CC Mate Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกหรือว่าครีมกันแดดหน้าเงา